ขอบคุณพี่ๆนักข่าวนะครับที่ เสียสละเวลามานะครับในการมา ทำ สัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็นหัวคะแนนธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่ขาดไปไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณทีมงานแล้วก็ครอบครัวของผมนะครับ ก็ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าทุกท่านจะได้รู้ผลยังไม่เป็นทางการแล้วนะครับก็ ยังมีภารกิจอีกหลายภารกิจนะครับที่เราต้องดำเนินต่อไปแล้วก็เมื่อในภาพรวมของประเทศก็เห็นว่าพรรคประชาชนเนี่ยก็ ยังต้องเดินทางต่อนะครับเพื่อสร้างประเทศไทยที่ดีขึ้นแล้วก็เพื่อสร้างความไว้วางใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับนำพาความหวังกลับมาสู่การเมืองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้การเมืองเป็นเรื่องของประชาชนมากขึ้นรักษาผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกๆเรื่องต่อไปครับผม นักข่าวมีคำถามอะไรไหมครับ
หลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อไปเพื่อที่จะขอบคุณพี่น้องประชาชนบ้างไหมครับ
ก็ตามธรรมเนียมของพวกเรานะครับก็คงไปแห่นะครับตาม ที่ต่างๆทั่วจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อขอบคุณความไว้วางใจที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีให้แล้วก็ไปยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคน อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรไม่ว่าท่านจะเลือกหรือไม่เลือกผมพร้อมเป็นผู้แทนราษฎรที่เป็นปากเป็นเสียงและรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดพิษณุโลกทุกคนครับ
แล้วโฟล์คจะตามเรื่องน้ำให้ไหมครับ
แน่นอนครับ น้ำเป็นหนึ่งในวาระที่ผมใช้หาเสียงเป็นวาระหลักและผมเชื่อว่าปัญหาน้ำเป็นปัญหาที่กัดกิน คนพิษณุโลกมาอย่างยาวนานนะครับยังมีอีกหลายเรื่องครับไม่ว่าจะท่านอยู่ในช่วงวัยไหนหรือในอาชีพอะไรเราเชื่อว่ารัฐสวัสดิการที่ดีและ คุณค่าพื้นฐานแล้วก็คุณภาพหลายๆอย่างพื้นฐานที่ประชาชนควรจะได้รับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำอากาศนะครับถนนหนทางก็ยังเป็นวาระหลักของประเทศนี้อยู่เช่นเคยครับ
การผลักดันนโยบายต่างๆที่เราได้หาเสียงไว้นะครับเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับเพราะว่าในฐานะที่พรรคประกาศว่าจะเป็นฝ่ายค้านไปแล้วครับ
ก็จริงๆการเป็นฝ่ายค้านไม่ได้ตัดช่องทางในการพัฒนาหรือว่าผ่านกฎหมายในหลายๆวาระนะครับทุกท่านก็ได้เห็นว่าตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่มาจนถึงอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเราผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้าหลายตัวมากๆนะครับแล้วครั้งนี้นะครับก็แค่ผลักดันวาระที่ใกล้ชิดใกล้เคียงกับคุณภาพชีวิตของประชาชนมากขึ้นอย่างที่ยืนยันนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามปัญหาใดก็ตามที่เป็นปัญหาของคนพิษณุโลกนะครับผมยินดีเป็นปากเป็นเสียงและนำเรื่องนี้เข้าสู่สภามีกลไกทางกรรมาธิการมีกลไกอีกหลายช่องทางที่จะสามารถทำนโยบายให้เกิดขึ้นจริง ได้ครับไม่มากก็น้อยครับก็จะทำอย่างเต็มที่ครับ
โอเคครับถ้าเป็นฝ่ายค้านอย่างเงี้ยครับทางพี่โฟล์คจะทำงานร่วมกับท้องถิ่นอย่างไรบ้าง
ก็ อย่างที่บอกนะครับก็ยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยที่ไม่แบ่งแยกว่าใครมีตำแหน่งอะไรหรือว่าใครอยู่ในสถานะไหนนะครับตราบใดก็ตามที่เราเห็นตรงกันว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขและเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งสิ่งนั้นจะมีผมอยู่เสมอครับ
ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะ ครับ